เฮ้ย วันนี้เปิดเทอมวันแรก ตื่นเต้นชะมัด จะมีเพื่อนไหมเนี่ย เฮ้ย รีบไปโรงเรียนดีกว่า เดี๋ยวสาย เราจะหาที่นั่งไม่เจอ เฮ้ยแต่ลืมไป เราก็ไม่รู้ว่าห้องเราอยู่ไหนนี่นา โอ๊ยทำไงดีเนี่ย ก่อนออกจากบ้านก็ลืมเช็ค โอ๊ยรีบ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 โอ๊ยอาจารย์คะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูก โอ้ยโอ้ยล็อกเกอร์เราอันนี้เหรออ้าวอันนี้นี่นะ เก็บของก่อนเก็บของ
โอ้ยสายแล้วสายแล้วสายแล้วโอ้ยสายแล้วสายแล้ว
โอ๊ยเมื่อกี้ใครแหกปากเนี่ย ตามไปดูดีกว่า เฮ้ย หน้าตาดีเกิน ชอบอ่ะ อยู่ห้องเดียวกับเราหรือเปล่านะ
เออขอรับจานเอ้าจานเออ เออเออเออ ขอโทษนะเพื่อนๆคือ พอดีเราติดธุระตอนเช้าน่ะเลยมาสาย
เปิดเทอมวันแรกก็มาสายเลยนะลอยเว้น อุ๊ยแก อุ๊ยน่ารักอ่ะฉันให้อภัยจ้ะมาสายก็ไม่เป็นไรฉันให้อภัย
โอ้ย โอ้ยไม่น่ามาสายเลย
โอ๊ย ฉันเดินตามหาห้องมา3 ชั่วโมงแล้ว ไม่เจอสักที เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง อยู่ไหนเนี่ย โอ๊ย นี่แหละความหวังสุดท้าย จะใช่ห้องนี้ไหมนะ เฮ้ย ในที่สุดก็เจอแล้ว เย่เย่เย่ห้องนี้แหละ เฮ้ยนั่นมันผู้บ่าวคนนั้นนี่นะ เดินไปคุยด้วยดีกว่า สวัสดีนาย ข้างๆนายมีคนนั่งหรือเปล่า
เออไม่มีนะ
งั้นเราขอนั่งด้วยคนนะ
อืมนั่งสิ ไม่มีคนนั่งน่ะ
โอเค หน้าตาดีจริงด้วยแฮะ เฮ้ย อย่างนี้นั่งข้างก็มองทั้งวันได้เลยดี ฟินน่ะ
โอ้ยทำไมคอแห้งอย่างนี้เนี่ย โอ้ยหิวน้ำ ไม่ไหวแล้วไปซื้อน้ำดีกว่า โอ้โหมีแต่น้ำอะไรเนี่ยไม่มีน่ากินเลย
โอ๊ย หิวน้ำจัง ซื้อน้ำดีกว่า ว่าแต่ที่กดน้ำจะอยู่แถวนี้ไหมนะ เอ๊ะ เดี๋ยว เฮ้ย ใจตรงกันเดะ แกล้งเดินไปซื้อดีกว่า นาย เราขอกดน้ำหน่อยได้ไหมอ่ะ กดเสร็จหรือยัง
เออกดเสร็จแล้ว เธอกดเลยเรากดเสร็จแล้วน่ะ
โอเค งั้นเราขอกดนะ กินน้ำเลยดีนะ อันนี้ละกัน
จะว่าไป เธอก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย หน้าตาดีจัง เย็นนี้เธอกลับไงนะ อาสาไปส่งดีกว่า
ไอ้บ้าเมื่อกี้อยู่ใกล้ชะมัด ตัวก็หอมชะมัดเลย ฝันเราเป็นจริงเนี่ยโอ้ยบ้านเรานี่มันรักแรกพบชัดๆดิ เขินอะไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ยเมื่อกี้เสียทรงเลย แต่เธอหน้าตาน่ารักจริงๆนะ ไม่นะตกหลุมรักแล้วเนี่ย
เอาเฮ้ยใครปล่อยยางรถฉันเนี่ยโอ้โหนี่ขนาดครั้งแรกนะเนี่ยอะไรมันจะเกลียดกันขนาดนั้นน่ะ โอ้ยทำไมไงดีเนี่ยแล้วฉันจะกลับบ้านยังไง เฮ้ย สงสัยวันนี้ต้องเดินกลับซะแล้ว แล้วบ้านก็ไกลเหลือเกินเฮ้ย โอ้ยฉันจะทำยังไงดีเนี่ยแล้วพรุ่งนี้จะมาโรงเรียนต้องเสียตังค์กี่บาทเนี่ยเฮ้ย
เอ๊ะ เดินกลับเหรอนะ ไปคุยด้วยดีกว่า เออนี่เธอ เดินกลับเหรอ
ฮะ มีอะไร
เธอร้องไห้ทำไมอ่ะ
ก็มีคนปล่อยยางรถฉันน่ะจักรยานน่ะฉันไม่รู้จะทำยังไงฉันต้องเดินกลับอ่ะ
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวฉันไปส่ง
ฮะ
เดี๋ยวฉันไปส่ง เธอจักรยานยางรั่วนี่
ก็ได้
ตามมา
จริงเหรอเนี่ย
อืม จริงสิ ฉันไม่เคยพูดเล่น เธอไปขึ้นฝั่งนู้นนะ
ค่อยๆขี่นะ
อืม ไม่ขี่เร็วหรอกนะ มากับผู้หญิง
แหม โอ๊ยแต่ฉันก็ยังเครียดเรื่องรถฉันอยู่ดี
อืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ซ่อมให้ ถึงแล้ว
ขอบคุณมากเลยนะ นายเข้าบ้านฉันไป กินเกี๊ยวซ่าฝีมือฉันหน่อยไหม
ฮะ ไม่เป็นไร
เอาน่า ถือว่าเป็นการตอบแทนไง ฉันทำเองด้วยนะกะว่าจะเอาไปขายด้วย
ไม่เอาอ่ะ โอ้ยนี่แพ้เสียงในหัวเนี่ย
ไม่เคยทำให้ใครกินก่อนเลยนะนี่นายจะเป็นคนแรกเลยนะเนี่ยที่ได้กินเกี๊ยวซ่าฝีมือฉันเนี่ย ถ้าเป็นยังไงก็บอกฉันด้วยละกันฉันจะตั้งใจทำให้ดีที่สุด
โห น่ากินอ่ะ งั้นฉันกินแล้วนะ
อืม เป็นไงบ้าง อร่อยไหม
เฮ้ย เหมือนที่เขาขายกันเดะเลย เธอเก่งจัง
ขอบคุณนะ
นี่ ฉันชอบเธอนะ
ฮะ <laughs> ชอบเหมือนกัน
งั้นเป็นแฟนกันนะ
จริงจังวะเนี่ย จริงสิ
เดี๋ยวฉันพาเธอไปดูพลุนะ
พูอะไรอ่ะ
ก็พลุอ่ะ
จะอลังการเลยเหรอ
เปล่า ก็ธรรมดา เธอดูเอาเองละกัน
เฮ้ย เขาก็ชอบอ่ะเซอร์ไพรส์สุดๆ ขอบคุณเธอนะ เขาไม่เคยมีอะไรอย่างนี้เลย